มันก็ต้องแยกแยะนะลูกเนี่ยที่พูดไม่ได้เข้าข้างพระไม่ได้เข้าข้างอุบาสกอุบาสิกานะพูดเป็นกลางที่สุดนะ พระก็ต้องเป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์ที่อุบาสกอุบาสิกาก็ต้องเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์บริบูรณ์เคารพพระเจ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมมันก็จบตรงนั้นนะ ทะเลาะกันทำไม ทะเลาะได้ได้อะไรดีขึ้นมา เหมือนผัวเมียเนี่ยทะเลาะกันเนี่ยพวกเธอทะเลาะกันแล้วพวกเธอได้อะไรดีขึ้นมา ก็อยู่บ้านเดียวกัน กินข้าวด้วยกันกินข้าวอร่อยเลย นอนด้วยกัน มีอะไรดีขึ้นมาอีฉันชอบเออเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายตัวนั้น นานาจิตัง เราไม่ไปยุ่งทางโลกแต่เพียงพูดให้ฟัง เห็นพระ เห็นอุบาสกอุบาสิกาทะเลาะกัน ให้ก็ด่ากันว่าไม่นั้นไม่สมควรด่ากันว่าโยมผิดแล้วก็ด่าว่าพระผิด ถ้าทั้งสองมีทิฏฐิมานะก็ผิดทั้งคู่นั่นแหละ แต่ถ้าทั้งสองเคารพหลักธรรมหลักวินัยก็ถูกทั้งคู่ เอาพละกำลังสติกำลังปัญญาไว้ปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันดีกว่าลูกไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นนั่นเองกันเดียวกันโดยธรรม หลักคำสอนของพระเจ้าตรงนั้น จะสว่างสวยเพื่อสัตว์โลกต่อต่อไปได้นะลูกนะ พระก็นี่ยกธรรมยกวินัยขึ้นและแสดงให้เห็นด้วย ว่าตัวเองเคารพพระพุทธเจ้าระดับไหน พระเจ้าห้ามจับจ่ายใช้เงินใช้ทองเราก็ไม่จับจ่ายใช้เงินใช้ทอง โลกวัชชะโลกติเตียนในการใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปพระพุทธเจ้านี่การไม่สมควรเป็นผิดทั้งนั้น เราก็ยกพระวินัยข้อนี้เข้าไปปั๊บมันไม่สมควรขับรถก็ไม่สมควร บางทีไม่มีใบขับขี่ เห็นไหมล่ะขับรถก็ไปอัดกับสะพานบ้างไปฆ่าคนไปชนคนตายบ้าง สมควรไหมล่ะ เวลาพระสุจิกาเขาด่าก็ไปด่าพระเป็นบาปเป็นกรรมแล้วไอ้หมอนั้นเป็นพระหรือไม่ พระ สมณะ ต้องละโลภโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะได้ หรือเพียรพยายามอยู่ เหมือนมันไม่เอาอะไรเพื่อละเพื่อหวานเจ้าอะไรล่ะ โทรศัพท์มันสมควรเลย โทรไปหาใครล่ะ เป็นพุทธพาณิชย์เหรอเป็นพระ ที่บอกว่านอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัยเลย มีเรื่องอะไรต้องโทร อุบาสกอุบาสิกาเขามีอยู่นี่ ลูกศิษย์ลูกหาเขาเต็มอยู่นี่ มันมีเรื่องอะไรที่จะต้องโทร หลวงปู่ก็จะถาม เป็นพระพาณิชย์เหรอ ไม่ได้เป็นพระเป็นสมณะตามหลักคำสอนพระเจ้าเหรอ เอ้า